เออ ตัวนั้นเอา
ปลาปลา
เออ แกว่งมาพี่
เอาได้ตัวนี้
ใหญ่อยู่
ทำนี่ระเบ้อ เอาน้ำมันสีไปสู่ที่แม่ปิ้งก็ได้
เออ พอดีจำ
เอาได้สำนี้
จับปลาครับ จับปลา ตึกสะดุ้ง ตึกสะดุ้ง
ไล่มาแบบ
โอ้ย งัวมันโดนงัวเข้าไปปุ๊บ หาจน
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้ทางหลังทีค่ะ
ไป ไป
บ่เข้า บ่เข้า
ยัง
บ่เข้า ตอนนี้นะ
จะเกียร์หันนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวปะ เดี๋ยวเอาขี้อันนี้ออกก่อน
นั่นเพิ่นอยู่มุมพุ่นบ่พวก
เดี๋ยวสิไล่เอา
เออ ต้องมุมนี้แหละ
สงสัยสิอยู่นี่ อยู่แจนี่ อยู่แจนี่
คงเลย
โอ้ น้ำมันบ่ได้ตื้นๆ เด้อ เด้อจ้ะ
โอ้ เห็นแล้วว่ามันตื้นๆ เต็ม
ได้กินอยู่บ่
ไอ้
บ่เข้า
อ้าว
อ้าว
ฮัลโหล
บ่เข้า
เออ สิเล่น สิเล่นโลกแล้ว
โอ้ ได้ 2 บาทด้วย
เออ ได้ 2 บาทนี่เป็นน้อยบ่
ไปแล้วล่ะ ไปมา ไปมา
เออ สงสัยไฟลุงถือก็ว่าถูกโคมอันนี้อยู่ บ่เข้า
โอ้ย น่าสิเข้า
บ่เข้าเด้อ
โอ้ย บ่ได้ตื้นเด้อ
โอ้ พระอันนี้นะ ก็มีได้ยก
แล้วมันตื้นได้จ้ะ มันก็บ่ได้อันนั้นก็เครื่องได้
โอ้ย มันบ่ได้ตื้น
ก็มันก็แห้งได้งาม
บ่ใช่ มันก็แห้งแล้วลุงพี่
ผมจะบ่แห้งเนาะ พอมา นั่งเล่นทำการเครียด มันคือบ่แห้งขาดนี่
โอ้ยมันจังเลิก เม็ดเท่าใดเม็ด50บ่จกปลา
อืม
สะเฮาแห้งแน่ปีนี้ได้ดูดน้ำเพื่อเดียวมาใส่อีก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยเฮ้ย
รายการบ้านนี่
เออ
อัน
อ่าน
ให้มันเล่น
อ่าน
อัน
ปลาปะได้เมื่อปิ้งพร้อม
อ่าน
โอ้
เออ
นี่ใส่ถังที่ได้ถัง
ปลาเนี่ยปลาแดง
อัน
เอาเกียงมาปล่อยอยู่บ่หรือเขามาปล่อย
ผมนี่แล้วเอามาปล่อย มันใหญ่เร็วเนาะตัวนี้
บ่ อืม
เออ
เอาลงถังแม่
ป่ามันจัน
ปลานวลจันทร์
เอาเบิ่งจังมือคือป่านะป่าอีชก
ปลาหยัง
ป่าอีชก
ไปโนจันบ่
อีชก
จักปลาหยัง
หางแดงอีชก
โอ้ย
โอ้ยวะ
โอ้ย โอ้ยไว้นั่น
เออ นั่นละ
พระแท้เถอะอีชก
เอาคอยพ้นนะ ตะเพียนนะ ขอรับมากิน
อืม
คนหลายคนกินทั่วแหละ
เออ
6-7 คนล่ะ ฮึบ ตรงนี้ละปีจะเริ่มเป็นคนละ
จะเลื่อนแล้วละ
เออ ในการนั้นเพื่อนน่ะสิกินก็ได้
อืม
ไม่ได้เฮ็ดเลยเฮ็ดกิน
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
บ่เข้า บ่เข้า
ไว้มาข้าวเดี๋ยวหันแม่ตัวนี้ก่อน
อ่า
น้ำเพื่อก็รับไป
เราเห็นกิน
ที่กินบ่
กินแล้วบอกไก่ง่วงนะ
ไปง่วงอยู่เส
บอกเขาถามลุงเลย
ยังยัง
ไปง่วงบ่สู้เพิ่นจะกินลกเข้า
กินลูกเก้าถึง
บ่ถือเลย
บ่
กินน้ำพอลงเบิ่ง
เออ
ทำห่านบ่แพ้แท้โอ้ย ขน้องอ่ะ
มิด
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 บ่เข้า
ยังสิเข้า
อืม
มันหนีตายอยู่
มันผักตบมันเอาผักตบหาออกผักเสียมันคู่
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาออกก็เดี๋ยวโอ้ ตกลงช้าอันนี้ละ
เออตกลงช้านี่
เตี้ย
ไอ้ยี่ดอกลอยน้ำเป็นอยู่
ยังชื่อมาแค่เรื่องนี้มันก็ เรือตะโพไซน้ำพันหมดเลยต่อทะเบียนรถยนต์ทั้งเปลี่ยนแบตเตอรี่โอ้โหพร้อมเดียว แบตเตอรี่ทั้ง <coughs> ทะเบียนพร้อมเดียว
เข้ากันเลิกมันนั่นเลิกคิดเนี้ย
นี่ไปนำหาตัวไปล่างเนาะไปซื้อไหม2,000 2,100 บาท
อืม
แบตร้อยห้าง
ค่อยก็สิได้อันนั้น
ทะเบียนอีก2,200โอ้ย
จอดเฮิงลายแบตเด็กอืด
เสาพนักกิจอีก1,400โอ้เหลียว นั่นเอาไหมเข้าแล้วฮะ
อึ๊บ
ฮึบ
มิด
มิด
อ้าว
ฮะ
มันลื้อ
เอาไว้
เอา เออลืมแล้วบ่
ของพี่ยังสลามนะคือ
เออสลามเนี่ยนะ
เออสลามได้นะ
ลืมแล้วบ่
โอ้อยู่นี่นะ
เล็กแค่ที
โอ้ เดี๋ยวว่าตื้นมันตื้นเขากินหมดแล้วเนาะเลยพวกมหาลัยกลางคืนนะ
เออ
ตุ้มนะ ตุ้มเนาะเขาเอาตุ้มมาใส่
มันไม่ได้ตื้นๆเด้อจ้ะ เบิ่งแน่นี่ขนาดคนยืนได้แคมกันยังผิด
ท่วมหัวนี่แล้ว
ท่วมหัว ฮึบมันคืออุบอับมา
อืม
เอาเทไว้เฉยๆก่อน
เออ
เทไว้ก่อน
ลองเอาลองดู
ตัวนี้มันคือจังไรเลยใส่กระด้งแท้ เอาให้มัน ว่าจันกับช่วงหนาวบ่ถึกเลย
อืมมันบ่เล่น
เอาเช็ด
อืม
มันบ่มีแป้น
มันบ่เล่น
เฮ็ดเพิ่มอีก หาเก็บมาทีละน้อยได้ทีละหลางสองหลาง
มันบ่เล่นคันมันเล่นสิโอ้ย
เล่นเอาเช็ดสิบ่เล่น มาเข้ามา
ถ้ามันอันมือมันงอมมันนั่นสปาตะเพียนก็ลายเด้
อืม พอได้ลาบแล้ววะ
ได้
แล้ว
ลาบแล้วเด้สามตัวเลย
โอ้โห
มาไป มัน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  บึบบับ
โอ้ยบ่บึกบ่บับฮะใส่มวยฮะ
เออ ไปทางใดเบิด
จักไปใส่มวย
ปลาหมู
มันยามเช้านี่คือบุเบี้ยบุเบี้ยสะดอกมายามมันเที่ยวนก
เจ้าค่ะกินบ่ได้บ่
มา มันบอนอยู่ เออ
โอ้ โอ้มันอยู่นี่ละ
อยู่นี่ละ
มันอยู่ในขี้พงนี่แหละลูกพี่ดี
เหรอ
บ้อนซ้ายบ้อนขวา
โอ้ได้น้อย
อืม
อืม
สุดน้อย
อืมตัวน้อย เจ้าสาวเกียงมะเกลือเสือตอนนั้นหันลายอยู่เด้บางที
โอ้โหมาจะใส่น้ำมันยังบุเบี้ยบุเบี้ยเพราะปลาลายนี่
อืมเอาเกียงแล้วปล่อยดิ ฮะ ตัวน้อย
ฮะว้าว
อืม
น่าจะถึก
เนี่ยที่ทึก
คำบุญย้ายมาทางพี่บ้านนี่
โอ้ยคันเอาสลามขึ้น
สลามมีอีกบ่อยู่นี่ก็
มี
นี่เบิดตาเต็มมันนี่ จ้อยมันทิ่ม
กระติกมันทิ่มลง
ก้างไม้ไผ่ลงกับก้างเท้า มันก็ปานเพิ่นสิบ่เอากิน
ทิ่มลงหลายโพด
ทิ่มลงเจใดเจนึงอะใคร
อ๋อเอาไว้เจนึงนะ
เบิดเลย
ปลาตะเพียนน่ะ มันเฮ็ดได้มันไปบ่ได้
ต้องคำลงอะต้องระวานเดียว เอารถไถลากขึ้น ลากขึ้นลากขึ้น
เอาเฮาบ่ได้
โอ้ ลงไปเอาเราเอาสลิงเกาะเราให้เจริญลากขึ้นลากขึ้นโอ้ได้การ แล้วจังเอาลงไว้มุ่งเจนึงเนาะเลื่อนแม่น
มันบ่ได้เข้าได้บางทีอะ
อยู่ขอบไปแล้ว
เอาไหมมันยังสิเข้า